ถ้าใครเคยดูเรื่อง samurai jack จะรู้ดีว่าเรื่องจะเล่นอยู่กับประตูมิติเวลาครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเอกต้องหามันเพื่อเดินทางกลับไปยังอดีต และกำจัดจอมมารให้สิ้นซาก แต่การที่แจ็คจะหาประตูมิติได้แต่ละครั้ง มันก็เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายครับ มีทั้งถูกจอมมารแกล้ง หรือจะทำพลาดด้วยตัวเอง ทุกการเดินทางล้วนยากลำบากครับ และหนึ่งในอุปสรรคที่แจ็คต้องเจอคือ The Guardian ยักษ์ฟ้าผู้พิทักษ์ประตูมิตินั่นเองครับ เป็นสิ่งที่แจ็คไม่สามารถผ่านมันไปได้ และแพ้มันอย่างราบคาบ ดังนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครนี้กันครับ แต่ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
Oh, you going all old school on me, huh? Well, I got me one of those.
และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store
คำเตือนคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาสำคัญของเรื่อง หากท่านใดไม่อยากโดนสปอยก็โปรดใช้จักรยานในการรับฟัง
The Guardian หรือผู้พิทักษ์ เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมชอบมากเลยครับใน Samurai Jack ซึ่งเขาเป็นนักรบที่เก่ง มีพลังมหาศาล และมีหน้าที่เพียงอย่างเดียวคือเฝ้าประตูมิติครับ อีกทั้งเขายังเป็นเหมือนบททดสอบที่ท้าทายทักษะด้านร่างกายและจิตใจของแจ็ค เขาทำให้แจ็คต้องเผชิญหน้ากับความกลัวและความผิดพลาดในอดีตของตนเอง เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรที่จะย้อนเวลากลับไปแก้อดีตครับ แล้วการที่เขาเป็นตัวละครที่นิสัยเคร่งครัด และมีความมุ่งมั่นในการปกป้องประตูมิติ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในโลกของ samurai jack โดยเขามีความรับผิดชอบที่สูงมากๆต่อภารกิจของตัวเองครับ และจะไม่ให้ใครผ่านเข้าประตูนี้ได้ง่ายอีกด้วย โดยตัวละคร The Guardian มีความลึกลับ และมักจะกล่าวถึงหลักการของการปกป้อง และการรักษาสมดุลในจักรวาลครับ อย่างการทดสอบที่เขานำเสนอนั้นไม่ใช่แค่การต่อสู้แบบธรรมดา แต่ยังเกี่ยวข้องกับการพิสูจน์ถึงความสามารถในการรักษาความยุติธรรม และพลังใจในการทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งการปรากฏตัวของ The Guardian ทำให้แจ็คต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ทำให้เขาต้องใช้สติปัญญา และความแข็งแกร่งในการเอาชนะอุปสรรคในการเดินทางกลับบ้านของเขาครับ และเขายังได้รับเสียงพากย์โดยเควินไมเคิลริชาร์ดสัน The Guardian เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์ ที่มีพลังเหนือธรรมชาติ มีรูปร่างสูง หัวล้าน ผิวสีฟ้า โดยเครื่องแต่งกายของเขาเป็นชุดสูทสีดำ และสวมแว่นกันแดด ซึ่งเขาพกอาวุธเป็นจำนวนมาก มีทั้งปืน ดาบ และไสครับ ส่วนการที่แจ็คได้เจอกับยักษ์ฟ้าผู้พิทักษ์ประตูมิติ มันมีจุดเริ่มต้นมากับการเดินทางหนึ่งของแจ็คครับ ที่มีคนแนะนำให้เขาไปเมืองโคชิมะเพื่อไปพบกับคนคนหนึ่งชื่อโกชิคิ เพื่อไปยังตีนเขาของเมืองคาซูโอ แล้วแจ็คก็ต้องปีนเขาเพื่อข้ามสะพานโอกามิ หลังจากข้ามสะพานเสร็จ แจ็คก็จะถึงดินแดนลึกลับมูมูครับ ซึ่งที่นั่นจะมีทะเลสาบเวทมนต์ที่ที่น้ำทะเลดึงดูดสิ่งมีชีวิตทุกสิ่ง ไม่ว่าจะตัวเบาหรือตัวเล็กก็ตามครับ ซึ่งแจ็คก็ได้ลองพยายามข้ามทะเลสาบ แต่ตัวเขากลับถูกดึงไปยังพื้นทะเลจนทำให้เขาต้องหนีกลับขึ้นฝั่ง จนกระทั่งมีกลุ่มสิ่งมีชีวิตตัวเล็กได้เดินเข้าไปยังทะเลสาบ และไปทำอะไรบางอย่างกับมัน ซึ่งสิ่งที่พวกมันทำก็คือการเรียกอสูรยักษ์ตัวหนึ่งให้มาหาพวกเขา เพื่อพาพวกมันข้ามไปยังอีกฝั่งของทะเลสาบ แจ็คเห็นเข้าจึงขอติดไปด้วยครับ ซึ่งในระหว่างทางแจ็คได้ถามถึงประตูมิติกับอสูรแต่มันกลับเงียบใส่จนมาถึงอีกฝั่งของทะเลสาบ อสูรได้ชวนแจ็คให้ไปกับมัน และพามาที่ที่หนึ่งครับ หลังจากนั้นอสูรก็ได้คำรามเพื่อเรียกอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นก็มีแมงป่องยักษ์ปรากฏตัว และได้ถามกับอสูรว่ามนุษย์คนนั้นเป็นเขาจริง ๆ หรือ อสูรก็ตอบว่าอาจจะใช่ เพราะเขาถือดาบ หลังจากนั้นแมงป่องยักษ์ก็พาแจ็คปีนขึ้นบนเขา แต่ในระหว่างทางก็ได้มีบททดสอบหนึ่งครับ มีเหล่าอสูรเงามาขัดขวางการเดินทาง แมงป่องจึงส่งตัวแจ็คเข้าไปเพื่อต่อสู้ เพื่อทดสอบว่าแจ็คคือคนที่ใช่ จนกระทั่งแจ็คกำจัดพวกมันหมดสิ้น และผ่านการทดสอบนี้ไปได้ ต่อมาก็ได้มีนกยักษ์มารับตัวแจ็คเพื่อเดินทางต่อครับ และมันก็ได้ส่งตัวแจ็คไปยังดินแดนร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยซากหุ่นยนต์เก่า แจ็คได้เดินมาเรื่อยๆ จนพบกับแสงสว่าง และได้เดินตามมันไป และสุดท้ายแจ็คก็ได้พบกับประตูมิติครับ แต่ตรงประตูมิติมีสิ่งมีชีวิตปริศนากำลังยืนขวางประตูอยู่ ซึ่งมันก็คือผู้พิทักษ์ประตูมิติครับ แจ็คจึงขอข้ามประตูมิติ แต่ผู้พิทักษ์กลับปฏิเสธไม่ให้เขาเข้าไป และได้อธิบายว่ามีเพียงคนเดียวที่สามารถเข้าไปได้และเอาชนะเขาได้ นั่นก็คือนักรบตามคำทำนายครับ แจ็คจึงพิสูจน์ว่าตัวเองคือคนที่ถูกเลือก เลยท้าผู้พิทักษ์ต่อสู้ และการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ครั้งแรกแจ็คใช้ดาบวิเศษเข้าต่อสู้ และก็ได้แพ้ไป ต่อมาแจ็คได้ใช้ทวนในการต่อสู้ และก็ได้แพ้อีกตามเคยครับ หลังจากนั้นผู้พิทักษ์ก็ได้ใช้ปืนยิงแจ็คพร้อมกับปล่อยจรวดตามไปด้วย แต่แจ็คกลับปัดจรวดได้ และมันกลับไปโดนผู้พิทักษ์จนเสื้อขาดหลุดลุ่ย กลายเป็นว่ายิ่งทำให้มันโมโห และคลั่งหนักกว่าเดิม ดังนั้นการต่อสู้จึงดุเดือดครับ แต่สุดท้ายแจ็คก็ต้องเป็นฝ่ายที่แพ้ไปครับ เขาโดนอัดจนน่วม หลังจากนั้นผู้พิทักษ์ที่กำลังจะปลิดชีพเขา แต่ทันใดนั้นก็ได้มีแสงวิบวับจากประตูมิติ เหมือนเป็นการบอกสัญญาณบางอย่างกับผู้พิทักษ์ พอเขาเห็นสัญญาณนั้นก็หยุดที่จะปลิดชีพแจ็คในทันที และได้เรียกนกยักษ์เพื่อเอาตัวแจ็คกลับไป แล้วผู้พิทักษ์ก็ได้พูดว่าแจ็คยังข้ามไปไม่ได้ เขาต้องรอไปก่อน ซึ่งในขณะนั้นประตูมิติก็ได้ฉายภาพแจ็คในรูปร่างที่แก่ขึ้นมาหน่อย และเต็มไปด้วยความรุ่งโรจน์ ซึ่งนั่นก็คืออนาคตของแจ็คนั่นเองครับ และเรื่องก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับ นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่า เมื่อแจ็คมาถึงถ้ำของผู้พิทักษ์ในอีก 50 ปีต่อมา ประตูมิติก็ได้ถูกทำลายเหมือนประตูอื่นๆครับ แล้วมันมีแว่นตาสีแดงของผู้พิทักษ์ที่แตกตกอยู่ ตรงฐานของประตูมิติที่ถูกทำลาย ซึ่งมันแสดงว่าจุดจบของเขาคือไม่สามารถสู้กับจอมมารได้นั่นเองครับ นอกจากนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ The Guardian เป็นตัวละครที่มีลักษณะคล้ายกับมอร์เฟียสจากแฟรนไชส์ The Matrix เอามากๆครับ อีกทั้งการที่ The Guardian ตุยไป และประตูมิติเวลาของเขาถูกทำลายลง อาจบ่งชี้ว่าคำทำนายที่แจ็คเอาชนะเขา แล้วเข้าถึงประตูมิติได้นั้นอาจเป็นภาพลวงตาครับ ส่วนการที่เขาได้ปกป้องประตูมิติมานานนับพันปี ซึ่งอาจแสดงให้เห็นว่าเขาอาจมีอายุเท่ากับจักรวาลนั่นเองครับ ถ้ามาดูความสามารถของ The Guardian เขานับว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งที่แจ็คเคยเจอเลยครับ แจ็คถึงกับชมว่าเขาไม่เคยต่อสู้กับใครที่แข็งแกร่งและมีทักษะยอดเยี่ยมเท่านี้มาก่อน โดยทักษะการต่อสู้และขีดความสามารถของเขาเหนือกว่าแจ็คเยอะเลยครับ โดยมีพลังเหนือมนุษย์ ร่างกายที่เปี่ยมไปด้วยกล้ามเนื้อของ The Guardian ทำให้เขามีพลังในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมครับ เขาสามารถยกก้อนหินชิ้นใหญ่ได้สบายๆ และสามารถเคี้ยวเหล็กได้เหมือนคนธรรมดาเคี้ยวข้าวอะครับ อีกทั้งยังสามารถทุบโลหะ คอนกรีต และโล่บังกระสุนของแจ็คได้ด้วยหมัดเท่านั้นครับ เขามีความคล่องแคล่วที่เหนือมนุษย์ แม้ว่าจะมีร่างกายที่ใหญ่เอามากๆ แต่ The Guardian ก็มีความคล่องแคล่วที่น่าเหลือเชื่อครับ เขาสามารถกระโดดและพลิกตัวไปมาเหมือนกับว่าเขาตัวเล็กเท่าแจ็คเลยครับ ต่อมาความทนทานเหนือมนุษย์ The Guardian มีความทนทานเอาอย่างมาก ในช่วงหนึ่งของการต่อสู้กับแจ็ค แจ็คได้ปัดจรวดไปโดนเขา แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอะไรครับ มีเพียงแค่ชุดที่ขาดหลุดลุ่ย นอกจากนี้ The Guardian ยังเชี่ยวชาญด้านอาวุธที่หลากหลายครับ เขาสามารถใช้อาวุธได้หลากหลายชนิดเหมือนกับแจ็ค โดยมีตั้งแต่ดาบคาตานะ ไคจนไปถึงปืน ในซีนที่ต่อสู้กับแจ็ค เขามีทักษะในการใช้ดาบยอดเยี่ยมไม่แพ้แจ็คเลยครับ อีกทั้งเขายังแม่นยำในการใช้ปืน โดยสามารถยิงปัดดาวกระจายที่แจ็คปามาได้ทั้งหมดครับ จากในเรื่อง The Guardian ดูเหมือนจะมีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องประตูมิติเวลาเท่านั้นครับ แต่อย่างไรก็ตามเขาดูเหมือนจะสนุกกับการต่อสู้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากเขายอมรับคำท้าทายของแจ็คในการต่อสู้ทันที และสนุกกับมันครับ อีกทั้งในเรื่องเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่แข็งแกร่ง เคร่งครัด และไม่ยอมให้ใครหลุดพ้นจากข้อบังคับที่เขาตั้งขึ้น เขามีความจงรักภักดี และพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องหน้าที่ของตัวเอง แม้จะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยากลำบากก็ตามครับ นอกจากนี้ยังเป็นตัวละครที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเอามากๆ เพราะเขามั่นใจมากว่าแจ็คไม่สามารถเอาชนะเขาได้ และสามารถวิเคราะห์การต่อสู้ของแจ็คได้อีกด้วย หลังจากที่เขารู้ว่าแจ็คเป็นนักรบตามคำทำนาย เขาก็ได้ให้ความเคารพต่อแจ็คมากขึ้น โดยเขาได้วางแจ็คที่หมดสติหลังจากถูกซ้อมหนัก และส่งตัวให้กับนกยักษ์เพื่อไปยังที่ปลอดภัย จากนั้นเขาก็ขอโทษแจ็คที่เขาไม่สามารถให้แจ็คใช้ประตูมิติได้
You can't use it yet, Samurai Jack.
ดังนั้น The Guardian เป็นตัวละครที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความทุ่มเทในหน้าที่ตัวเองครับ ถึงแม้บางครั้งอาจจะดูเย็นชาบ้างก็ตาม แต่ก็สามารถเห็นความซื่อสัตย์และความเชื่อมั่นในภารกิจตัวเอง ซึ่งนับว่ามีความจงรักภักดีในการปกป้องประตูมิติเอามากๆครับ เนื่องจากเขารอวันที่ได้เผชิญหน้ากับแจ็คอีกครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีเพียงแจ็คเท่านั้นที่จะใช้มันได้ นอกจากนี้ถ้าสังเกตดูดีๆ มันจะมีซากหุ่นยนต์ต่างๆ นานาเต็มไปหมดครับ ซึ่งมันก็คือซากที่ The Guardian ทุ่มเทปกป้อง และเอาชนะผู้ที่จะมาทำลายประตูมิตินั่นเองครับ ส่วนถ้ามาดูทฤษฎีหนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับ The Guardian คือการที่เขาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของการทดสอบสำหรับแจ็ค ทฤษฎีนี้ระบุว่า The Guardian ไม่ได้เป็นเพียงศัตรูที่ต้องเอาชนะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการทดสอบทางด้านจิตใจ และศีลธรรมในการเดินทางของแจ็ค เขาไม่เพียงแต่ทดสอบทักษะการต่อสู้ของแจ็ค แต่ยังทดสอบความตั้งใจและจิตใจของเขา ซึ่งทำให้แจ็คได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นในแต่ละก้าวของการผจญภัยครับ ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งในเชิงปรัชญาระบุว่า The Guardian อาจเป็นสัญลักษณ์ของการเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิต ทุกครั้งที่แจ็คต้องผ่านการทดสอบจาก The Guardian เขาก็ต้องเรียนรู้วิธีการปรับตัว และพัฒนาความสามารถของตัวเองให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น การเผชิญหน้ากับ The Guardian ทำให้แจ็คต้องพิจารณาความตั้งใจของเขา และความหมายของภารกิจในชีวิต ซึ่งสะท้อนถึงการเติบโตของตัวละครหลักในระหว่างการเดินทางที่ยาวนานอีกด้วยครับ แล้วก็หมดเพียงเท่านี้ครับ กับข้อมูลตัวละครอย่าง The Guardian และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้กับช่อง เพื่อจะได้รับชมคลิปสนุกๆต่อไปเรื่อยๆแหละครับ งั้นสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ See you next time ครับ